นึกถึงสภาพความเป็นจริงว่าทุกสิ่งนะเกิดขึ้นทั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายไปในที่สุดการมาเจอกันในภพนี้ชาตินี้ก็เป็นแค่เครื่องอาศัยซึ่งกันและกันเต่น,นั้นแหละเราอาศัยเขาเขาก็อาศัยเราแล้วก็จากกันไปไม่สิ่งเหล่านั่นจากเราไปก่อนเราก็จากสิ่งเหล่านี้ไปก่อนแล้วมันจะจากไปตอนไหนเราก็ไม่ทราบ กำหนดเวลาสถานที่วิธีการไม่ได้ยือยพังกับมาแล้วก็อยื่ยพังกับไปกันยอมรับสภาพความเป็นจริงของชีวิตและสรรพสิ่งอย่างที่ใจมันจะได้ผ่อนคลายไม่ยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปมันอยู่ในระดับที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเท่าน,นั้นแหละดังนั้นเมื่อเรานึกคิด พิจารณาได้สติปัญญาของเราอย่างนี้มันก็จะบัรเทาเบาบา,างในการยึดมั่นถือมั่นมากๆมายึดมั่นถือมั่งพอประมาณจนกระทั่งคลายความผูกพันได้อย่างน้อยก็อย่าในช่วงที่เรากำลังนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา